เอาละครับสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะเข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับดูเหมือนว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ยยังคงมีทิศทางของการทรงกับทรุดลงมาเรื่อยๆเป็นวันที่ 4 วันที่ 5 ติดต่อกันแล้วและเมื่อหันไปดูทางฝั่งของ SPDR Gold Trust Fund ก็ยังเป็นทิศทางของการลดสถานะการถือครองด้วยเนี่ยนะครับ ตกลงแล้วเนี่ยคำแนะนำสำหรับการลงทุนในทองคำในช่วงนี้เราจะเน้นให้เป็นการชะลอการลงทุนไปก่อนไหมฮะคุณณัฐครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่ามาดูกันทางกราฟทางเทคนิคนะคะก็ยังจะถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะแล้วก็การที่ราคาทองคำนะคะก็ยังคงราคาก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆแล้วก็ยังขาดแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นการขึ้นของราคาทองคำในช่วงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ากรอบการขึ้นก็ยังค่อนข้างจำกัดอยู่ ก็ยังให้สังเกตที่แนวต้านบริเวณ 1,585 เหรียญ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะว่า ทองคำขึ้นไปทดสอบบริเวณนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาบริเวณแนวรับอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นอย่างกองทุน SPDR เองนะคะที่คุณบรรพตพูดก็จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้เองก็ยังมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการขายออกมา 0.60 ตันนะคะก็ถือว่ากองทุน SPDR Gold Trust นะคะก็มีการปรับลด
ครับ
การถือครองทองลงนะคะก็9 วัน 10 วันทำการติดต่อเนื่องกันแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะทางบาเคก็ได้ออกมาบอกว่าก็เป็นเดือนที่มีเงินไหลออกจากตราสารอ้างอิงราคาทองคำมากที่สุดนะคะตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ถือว่ากดดันราคาทองคำในส่วนหนึ่งนะคะการที่นักลงทุนก็ยังคงถ่ายถอนหน่วยลงทุนออกไปนะคะก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อราคาทองคำเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มองว่านักลงทุนนะคะก็ยังคงตอนนี้ก็มีการขายทองคำออกมาแล้วก็มองว่าหลังจากที่ราคาทองคำหลุดระดับ
ครับ
1,600 เหรียญลงมานะคะก็ถือว่ามีการยังไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามาในทองคำฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวแล้วก็ทะลุผ่าน <coughs> ระดับ 1,600 เหรียญ 1,620 เหรียญขึ้นไปก็ยังถือว่ายังค่อนข้างยากอยู่เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำนักลงทุนนะคะก็อาจจะลงทุนระยะสั้นนะคะแล้วก็
ครับ
สำหรับใน ก็อาจจะเน้น short position ในจังหวะที่ราคาทองคำปรับขึ้นไปบริเวณแนวต้านแล้วยังไม่สามารถผ่านไปได้
ครับเอ๊ะคุณณัฐครับดูเหมือนว่าทิศทางของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดทองคำโลกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการขายออกมาโดยตลอดแต่ว่าถ้าหากว่าหันมาดูทางด้านของตัวเลขเม็ดเงินต่างๆอย่าง
นักลงทุน
QE ทางเฟดก็บอกว่ายังไงก็ยืนยันว่าจะยังคงใช้ไปเรื่อยๆตกลงในแง่ของตัวปัจจัยบวกต่างๆที่จะทำให้ราคาทองคำกลับมาได้ยังเหลืออีกไหมฮะ ทองคำยังมีเสน่ห์สำหรับการลงทุนตลอดทั้งปีนี้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับทองคำนะคะ ปีนี้ก็ยังมองว่าโอกาสจะปรับขึ้นหลังจากนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอย่างกรอบราคาทองคำที่เรามองทั้งปีนะคะ ด้านล่างที่ระดับ 1,550 เหรียญนะคะ ก็อย่างล่าสุดก็มีการปรับลงมาก็ยังมีแรงซื้อเข้ามา เพียงแต่ว่าก็ต้องสังเกตแนวรับระดับ 1,550 เหรียญที่ดี ว่าไม่ควรจะหลุดบริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดหลุดบริเวณนี้ก็ถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีแรงขายทองคำออกมาอีกครั้งได้นะคะ แต่ว่าตัวปัจจัยบวกของราคาทองคำเนี่ยก็อย่างตัวล่าสุดที่รองประธานเฟดออกมาพูดนะว่าเฟดก็ยังคงดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อนะคะ ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยบวกในต่อทองคำในระยะถัดไปนะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ราคาทองคำหลุดภาพทางเทคนิคแล้วก็ปรับมาเป็นขาลง ก็ถือว่านักลงทุนก็มีการปรับพอร์ตการลงทุนนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากองทุน SPDR มีการสะสมทองเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถือขึ้นไประดับสูงสุดนะคะ เกินระดับ 1,300 ตันนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ถือว่ามีการปรับพอร์ตลงมาหลังจากที่ราคาทองคำถือว่าเป็นทิศทางขาลง แต่ว่าในระดับการถือครองนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นปริมาณที่ยังสูงอยู่นะคะ แล้วก็กองทุนที่ขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองทุน
ครับ
SPDR Gold Trust ที่มีการขายออกมาจากกองทุนอื่นแต่ส่วนการลงทุนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ส่วนตัว Gold Future ในตลาดต่างประเทศนะคะ ในตลาด COMEX นะคะก็ก่อนหน้านี้ก็มีสถานะในการ short สุทธิมากนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็เริ่มมีการเปิด position long เข้ามามากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
season ในการลงทุนของทองคำนะคะ จังหวะที่เป็นขาลงก็จะมีการเปิด short position มากกว่านะคะ แต่ว่า
ครับ
ในจังหวะที่โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการ rebound นะคะ ในจังหวะนั้นก็จะมีคนเข้ามาซื้ออีกครั้งนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าในภาพรวมทั้งปีนะคะเราก็ยังมองให้
ครับ
target ของราคาทองคำอยู่ที่ระดับ 1,750 เหรียญถึงระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณนัทครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ